ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้ไอ้
เนส มาเร็ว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 
โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย
โอ้โห
และในวันนี้ เรานั้นก็กำลังมาเล่นเกมบวม Simulator ไม่ใช่สิเกมรถ
รถ เก็บรถเก็บ
ดี
ใช่ครับทุกคนรถดี
รถดีขี้กระจาย
ใช่ตอนนี้อ่านมา3 ปีแล้วนะครับทุกคน
เอ๊ะใช่
อ่านว่ากวาง Simulator นะครับทุกคนอันนี้กำลังโหลดนะครับ
มาคำเหล่ครับ
แข่งทีนะครับตอนนี้ แข่งเลยแข่งเลย
โอเค แข่งกระทืบหน้ากับมา
มินิเกมนะครับเก็บเป็นมินิเกมเพราะว่าผมไม่อยากใช้โหมดสอนเล่นนะครับทุกคน เย้ <laughs> อันนี้ลง TikTok หรือว่าลงเลย
YouTube
เออยูทูบเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวทุกคนดูนะผมจะทำให้ได้ที่หนึ่ง อะไรวะ
กูว่ามึงลงอีกรอบมึงเดี๋ยวเพื่อนแม่ง
ไม่เราจะเล่นแบบนี้เลย มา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 
มันลง YouTube ได้เลยนะเว้ย
ฮะ
มึงอยากลง YouTube ปะล่ะ
ยัง
ง่ายนิดเดียว
อยากลงอยู่แต่ว่าอยากลงอยู่ แต่ว่าตอนนี้ขออันนั้นจะทำให้ได้ที่หนึ่ง มาเลยครับ ใส่เดียวได้หมดอะครับ มาครับ คนที่หนึ่งผมก็ไม่เกี่ยวนะ ผมไม่จ่ายค่าประกันรถด้วยนะ แหลกนิดนึงนะทุกคน
อยากก็ช่างแม่ง
เฮ้ย แหลกเกินเลยแหลกจนลุก
เผื่อมีคนด่าว่าเรา เราเล่นมาตั้งนานแล้วครับผมเราค่อยลบมัน เพราะว่าต้องเตรียมพร้อมเราจะ เล่นต่อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยลง YouTube เลยครับเพราะว่าลงคลิปแรกนะฮะ
มีแต่ลง TikTok
ใช่ครับ ทุกคนฝากติดตาม TikTok ผมด้วย มีน้ำแดงแล้วก็กินน้ำช่วงมีน้ำช่วงแล้วกินน้ำแดงแล้วน้ำแดงทำมีม่วงมีม่วงยังมีแดง กูน้องวันเอ็ก พวกมึงยังกระจอกพวกมึงบอจำเสือเดี๋ยวมึงถูกกูตบเดี๋ยวมึงกลายเป็นซบพวกมึงอย่ามาเห่า เสียงโคตรแตก แหลกมาก แหลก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 เกินไปแล้วทุกคน วันนี้อัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอา ผมถ่าย YouTube มันก็แหลกหน่อยนะ
เออใช่ไม่อาจจะ ใครจะไปเด็กเพื่อน นั่งก็ได้เพื่อนไม่ต้องขนาดนั้น
เออนั่ง นี่มาเรียนดนตรีแล้วทุกคน จริงๆแทบไม่อยากมาเรียนเลย สงสัยได้เรียนตอนบ่ายแล้ว ตอนเช้าเขาครูไม่ยังไม่ให้เรียน อันนี้ออนนิวก็มา เมานมกล่องไอเมานมกล่อง ไม่ชอบกินเมา ไม่ชอบกินนมกล่องก็เลยบอกว่าเมา
อันนั้นมันคลิปเก่ากู
เอ้าตอนนี้ไม่เลิกทำคลิปเหรอ
เออ
เอ้า
เลิกทำ
ทำไมเลิกทำคลิปอ่ะ
ก็โทรศัพท์กูพัง
อ้าว
เพื่อกูถ่ายคลิปน้องกูได้ ถ่ายคลิปในโทรศัพท์น้องกู
จริงเหรอ
เออ
ผู้ติดตามเท่าไหร่ตอนนั้นผู้ติดตามเท่าไหร่
แต่ก่อนผู้ติดตาม7
7
70กูมองทำแม่
แสนเลยเหรอ
เรียนเลย7
เฉยๆค่า7 ล้านเหรอ
กูดีใจ
อีก3 ล้านเลยนะก็ถึงแล้ว7 อีก3 ล้านก็ถึง10 ล้านแล้วก็ได้โล่เพชรแล้ว ผมจะทำจนกว่าจะได้โล่เพชรเลยทุกคนล้อเล่นผมจะทำ TikTok อย่างเดียว แหม ล้อเล่นทำแต่ YouTube
แต่ก่อนทำแต่ไอ้เหี้ยแม่งทำแต่ TikTok แล้วอะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยยูทูบ แม่งบังคับจักรยานกูยิงใส่แม่ง
มันถ่ายให้ผม ผมก็เลยต้อง ยอม
มึงอย่าพูดอย่างนี้ดิ
<laughs>
กูสอนมึงนะเว้ย
เดี๋ยวนี้ให้ดูแมวนี่เป็นไงเอ้ย
ผมไม่
ผมใส่เสื้อดอนมาเรียนนะครับ แล้วก็โดนปล้นเสื้อดอนครับก็เลยยืมไปเสื้อไอ้นี่มาใส่ <laughs> ดิบยังตึงนะครับ
เหี้ย
เสียงเพลงโคตรไม่ดีเลยนะทุกคน เอออย่าชอบฉันไฟ ทุกคนดูนะ ผมจะลอง เอานะ
เยส
ดูนะ ว้า โอ้ย ไอ้พวกไก่ กูนวันเอ็ก พวกมึงยังกระจอกพวกมึงบอตั้งเสียเดี๋ยวมึงเจอกูตบเดี๋ยวมึงยอมเข้า เดี๋ยวมึงกลายเป็นศพ เหมือน GTA นะทุกคน เหมือนจริงแต่ว่ามันลงจากรถไม่ได้ เดี๋ยวรอบต่อไปอันนี้แข่ง เล่นๆนะผมไม่ได้สอนนะอันนี้แข่งสนามปลอมสนามจริงเดี๋ยวทุกคนก็รู้ ผมยังทำไม่ถึง 1,500 เลยเนี่ย ทุกคนเห็น 1,155 ไหมทุกคนนั่นแหละ เอ้ย 1,500 จะเชียร์มุมมองให้ทุกคนดู ทุกคนชอบมุมมองแบบนี้หรือว่ามุมมองแบบนี้ ผมชอบมุมมองแบบนี้
ชอบมองไม่เนี่ย
เยี่ยมมาก เยี่ยม autopilot ครับ autopilot <laughs> นั่งเทสลาอยู่ทุกคนนั่งเทสลา อันนี้ผมไม่ได้กดคันเร่งนะ เทอร์โบก็ไม่ได้กดนะ
ไม่ได้กด
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ติดในโต๊ด
อ๋อ
ในโต๊ด ในตัด เอ้ยในโตในโตในโต
ในโต๊ะ อย่า
ใครชื่อในตัดอยู่โรงเรียนมข.อุดรธานีฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝาก
มึงอยากสนับสนุนเพื่อนมึงขนาดนั้นเลย
เพื่อนสนิทอะเอาไง
เพราะว่าเพื่อนมึงไม่มาหามึง
เพื่อนไม่ดูคลิปผมเลย แมวเป่าแมวเป่า
แมวเป้าหำ
โอ้ตอนนี้ผมก็เริ่มชินแล้วมันหายแหลกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะยกล้อให้ดูเลย
เดี๋ยวพอจบคลิปแล้วไอ้ตัง
อะไร
มันจะมาบอกเราว่าเกมนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
บอกตอนนี้เรียนไม่ได้อะ
เท่าไหร่
หา ล้อเล่นให้10
ไม่ เดี๋ยว10ให้10แม่งมุมมองไม่โคตรเหมือน GTA จริงใช่ เกมนี้
ทำไมไอ้
ทำไมไอ้คนนี้มันถึงไม่ทำเป็น GTA เกมหนึ่งเลยวะ
เออก็จริงนะ ไปแล้วทุกคนยาวไปยาวไป
กูว่าไอ้คนทำเกมนี้มันน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ทำเกม GTA เลย
เสียงเพลง เสียงเพลงแบบมัน ยังไงไอ้เมานมกล่อง
บอก
เอาพ่อมึงมา
เล่นด้วย
พ่อ ไม่ได้พ่อไม่อยู่นี่
เชื่อ
มันเสียงแบบ อะไรไม่รู้
กูไม่เคยฟังจริงดิ
ไม่เพลงเนี้ยมันไม่ชอบเอาเพลงอื่นก็ได้แต่ว่าอย่าเอาเพลงนี้ได้ไหม อันนี้ผมอยู่กุมภาวะปีมันเรียนดนตรีผมก็น่าจะบอกคนไปต้นคลิปแล้ว
ต้นคลิป ต้องพูดว่า ตั้งแต่ ตอนแรก
อนุบาลหนึ่ง
แต่วิ่ง ติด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 
ผมเล่นมา3 ปีแล้วยังไม่ได้แข่งจริงเลย
เฮ้ยแม่งโม้อ่ะ
11 โมงไงทุกคน 11:57
ใช่ปะ
เออถูกละใกล้จะเที่ยงแล้วทุกคน
ไม่อยากเรียนเลย
เออใช่วันนี้เที่ยงคืน
ยังไม่0 0 0 0 0เลย
อันนี้มันจะลงใน TikTok ด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ลงใน TikTok ก็ได้หรือลงใน YouTube ก็ได้แต่ว่าจะลงใน YouTube ไม่เลย
จะลงด้วยทั้งสองเลย ทุกคนพี่ผมทำคลิป ทำ TikTok 5 ช่องผู้ติดตามไม่มีเลยฝากติดตามพี่ผมด้วยแล้วก็ฝากติดตามผมด้วย ให้ถึงร้อยเร็วๆผมอยาก ตอนนี้ให้ถึงล้านด้วยนะทุกคนเพิ่ง70เอง70เมื่อคืนนี้เอง ล่อเสาไฟให้พังหมดเลย จะเทอร์โบในตัดเลย เราจะเรียกชื่อเพื่อนไหม ยังไงทุกคนเป็นไง
ไอ้แม่ปังปังปัง
โอ้ ดังเสียงลำโพงชัด
เออ
นิ้วอาจจะรบกวนหน่อยนะคน
มีแสบมี
ยกล้อเงี้
สองเหลง สองเหลง สองเหลง
แล้วทำไมมันไม่มีแบบอยากเล่นแบบอิสระเลยอ่ะไม่อยากแข่ง
มึงก็ไปเล่นเกมปาเปเตอร์ดิ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเล่นเกม ไฟชับเบอร์เลเตอร์นะทุกคน
กูว่าคลิปนี้มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ว่ะ
ทำไม
ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว แบรนด์แบบหนึ่งเดียว
ฮะ โอเคอันที่6แล้วนะอยู่ที่6แล้วนะทุกคนเห็น 6/6ไหม นั่นแหละ เทอร์โบเทอร์โบผมมีนิดเดียว ผมจะไม่ชนใครเลยนะทุกคน แซงได้ แต่เฉียวเฉียด
มึงโคตรเก่งเลย
ใครที่เล่นเกมนี้บอกมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า
มึงไม่เคยทิ้งลิงก์คอมเมนต์มาที
ผมไม่เคยทิ้งคอมเมนต์ ผมชอบอ่านคอมเมนต์เล่นเวลาไม่มีอะไรทำ
ไม่เชื่อมันมีแต่เชื่อ
ไม่ก็จริงไหมล่ะ
เออเออก็จริงเลย
บางทีก็เอานะ ไม่ใช่ผมอยากเล่นแบบในคอมนะทุกคนเพราะว่า ในคอมผมมันทำไม่ได้ทุกคน เพราะไม่มีไอเด็กตูด ล้อเล่นไอคนนี้ เด็กคนเนี้ย เพราะไม่มีไอคนเนี้ยก็เลยไม่ได้แข่ง ใครที่ไม่ได้กด subscribe ก็กดให้หน่อยนะครับเชิญ เฮ้ยเขาจะแซงผมนะ ผมไม่ยอม
อันนี้ไม่ได้กดรัวนะ ไม่ได้กดค้าง
ใช่
สปีดไอตุ๊ด
ผมถ่ายมา เอาสักกี่นาทีดีสตาร์ท20 นาทีหรือว่าเอา30เฮ้ยเอา20 นาทีนะ
เออเอากี่นาทีก็ได้มั้ง
เอา20
ว่ามันจะ
เอาได้เท่าไหร่ก็เอานะ
แค่ประมาณนี้แหละครับผมบ๊ายบายครับ
ยัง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 
แค่แม่งนานหายมันจะลงได้เปล่าวะ